คลิปนี้พาทุกคนมาตามกันต่อที่โมเมนต์ของน้องLISAนะคะสำหรับงาน Paris Fashion Week ยังไม่จบ แล้วก็อาจจะมีโมเมนต์ After Party อีกนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวตามมาชมกันค่ะล่าสุดค่ะ Felix มีการอัปเดต IG นะคะ Story มีการแท็กน้องLISAด้วยเป็นรูปภาพที่ถ่ายด้วยกัน แล้วก็ Felix ก็มีการลงหลายรูปภาพมากๆเลยนะคะ มีการลงรูปภาพที่เต้าลิศมีการถ่ายรูปภาพให้ Felix นั่นเองค่ะ น่ารักมากมายนะคะถ่ายจาก iPhone 17 Pro Max นะคะสี Deep Blue เด้อซึ่งทั้งสองคนอยู่ในงานนะก็เมาส์มอยสนทนาค่ะเรียกได้ว่าตำแหน่งที่นั่งก็คือห่างกันแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่ามีคุณเอมมาสโตนเนาะนั่งข้างๆน้องLISAแล้วก็ Felix ก็ถัดมาข้างซ้ายจังหวะพากันทักทายกล้องก็น่ารักมากเลย ต่อมาค่ะโมเมนต์ที่ทุกคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือน้องLISAกับญาญ่าอุรัสยาของเราเรียกได้ว่าหลายปีที่ผ่านมาก็คือมีการถ่ายภาพด้วยกันตลอด แล้วก็ปีนี้ก็มาแล้วล่ะค่ะ วันนี้ลุคญาญ่าก็ดูสง่างามมากๆนะคะ เป็นชุดสีดำแล้วก็มีการเล่นกิมมิคความระยิบระยับบริเวณอกนั่นเอง เปิดผมแสกกลางมาจ้ากับตุ๊กตาบาร์บี้LISAสวยน่ารักมากๆกันทั้งสองเลยนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆเลย After Party น่าจะเจอกันนะคะเนี่ยเพราะว่าปีก่อนก็คือเจอทั้ง after party แล้วก็เจอทั้งตอนที่ชมแฟชั่นโชว์ค่ะ ต่อมาโมเมนต์ของเต้าลีตามกันต่อเลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นโมเมนต์ตอนที่น้องLISAแจกลายเซ็นนั่นเองนะ คือก็มีเรื่องเล่าค่ะเขาบอกว่าเอ็นดูน้องLISAมีการแจกลายเซ็นให้กับพี่ๆแฟนคลับนะคะ แล้วก็เอ็นดูตรงก่อนที่น้องจะหันหลังไปเซ็นลายเซ็นให้กับแฟนคลับอีกกลุ่ม น้องขอยืมปากกาจากเจ้าของก่อนนะคะ พอเซ็นเสร็จก็เอามาคืนเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยค่ะเต้า ชูใหญ่เลยว่าของใครของใคร ต่อมาค่ะโมเมนต์นี้ตอนที่เต้านี้แจกลายเซ็นค่ะทุกคน อันนี้จะตอนเข้าโรงแรมละ หลังจากที่ไปชมแฟชั่นโชว์เสร็จนะคะ มีแฟนๆฝรั่งเศสบอกให้น้องLISAไปจัด solo tour ที่ปารีสแล้วก็ดู react เต้าลิสนะคะ ตาโตร้องโอ้ดีเลยค่ะเสียงดังเลยล่ะคำถามนี้ได้ยินถึงหูบอสกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ อย่างไรก็พิจารณาอยู่นะคิดถึง Crazy Horse เลยนะคะ บอกเลยว่าคนเยอะยาวลัดฟาดเลย ถ้าน้องLISAจัดทัวร์ที่ปารีสแอดว่าน่าจะเป็นลูกรักปารีสบ้านเกิดปารีสแน่นอนเลยค่ะ
Solo tour in Paris. Oh. Please. Lisa, thank you so much. Lisa, I lost your photo card. Oh my God. 감사합니다. 정말. Lisa, please sign this. I lost your photo card.
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้น้องLISAกล้องสดนะ อยู่ใกล้คือสวยมาก มุมไหนก็รอดค่ะ ก็เซ็นเซ็นเซ็นนะจ๊ะ
How was the show, Lisa? Good.
นี่คือจังหวะตอนเต้าลีเข้าไปใช่ไหมคะ น่ารักมากเลย ไม่แน่นะ อาจจะได้ดู vlog สั้นๆ จากค่ายลาวก็ได้เนาะ ตอนนี้น้องLISAก็คือมาลง TikTok แล้วนะคะทุกคน เป็นคลิปสั้นๆ ก็ฝากไปชมกันด้วยนะ
Your body is so sweet, sweet, sweet.
Invite.
Thank you so much. Love you, Lisa. Thank you.
จังหวะเดินมาตอนที่ถึงงานก็โคตรเลิศบอกเลยว่าโคตรจะโซหุ่น body บอใจ มีการทักทายพี่ๆนักข่าวพี่สื่อน่ารักมาก ยิ้มหวานหนึ่งกรุบอ่ะหยอดเล่นท่า Let It Go น่ารักมาก แล้วก็รูปภาพของน้องลิซ่าที่เปิดเผยออกมาล่าสุดแต่แล้วรูปภาพวันนี้ก็นำมาเสิร์ฟกันด้วยเรียกได้ว่าไม่จมไม่หายไม่ตาย Getty Images เด้อจ้าจะลุคไหนอย่างไรก็เอาอยู่แต่ว่าวันนี้แอร์ชอบเป็นพิเศษนะคะสำหรับลุคตุ๊กตาบาร์บี้ต้องใช้คำนี้เลย แล้วก็วันนี้รองเท้าน้องลิซ่าก็โคตรเก๋เลยเพื่อนๆ มีความเล่นเหมือนกับเป็นลายใบตองอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่มีความมัดจงมัดจุกอะไรอย่างนี้นะ มัดปมรองเท้านะคะเรียกได้ว่าเก๋มากเข้ากับคนเก๋สุดๆเลยแหละค่ะ body บอใจตอนที่ยืนให้พี่ๆถ่ายภาพเนาะก็เลิศมากๆนะคะ โคตรจะโซะแล้วก็นอกจากนี้ตอนที่อยู่ในงานนะบรรยากาศมันก็จะมี moment ตอนที่น้องลิซ่าค่ะนั่งชมแฟชั่นโชว์แล้วก็ตอนที่คุณนิกลาเดินมาเนาะแล้วก็เหมือนกับทักทายนะคะ เวลาที่เขาเดินแฟชั่นโชว์กันก็จะตามด้วยดีไซเนอร์น้องลิซ่าก็นั่งปรบมือแปะๆเลย อยู่ข้างคุณเอมมานะคะ แล้วก็มีคลิปของน้องลิซ่าค่ะ ตอนที่อยู่ในงานลูกสาวเดินมาโบกมือทักทายแฟนๆนะคะโคตรสวย แล้วก็จังหวะถ่ายภาพนี่นะมีหลุดขำด้วยหนึ่งกลุ่มน่ารักมาก แล้วก็ก่อนที่จะ thank you นะคะ แล้วก็จังหวะนี้พี่นานิสก็ดูแลน้องลิซ่าดีมากโบกมือบ๊ายบายจังหวะนี้ก็มีการเมาส์มอยนะคะกับผู้ใหญ่ หรือว่าจะเป็นจังหวะ slow motion อันนี้โอ้โห เต็งจะสวยเกินไปปะคะเนี่ยดีงามมากยิ้มหวานใส่กล้องด้วยนะ แล้วก็วันนี้นะคะพี่นานิสของเราก็ take care น้องลิซ่าดีมากค่ะ จัดเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ไม่ดูเด่นกว่าน้องลิซ่าทั้งสิ้นนะคะน่ารักมากแล้วก็จังหวะกระดึบกระดึบของเต้าลิสนะคะ เพื่อจัดท่าทางโอ้ยอันนี้เอ็นดูหนักมากแล้วก็ pose จึ้งๆปังๆนะคะ แฟลชคือรัวมากนี่ขนาดกลางวันนะคะนี่จังหวะการ pose ยิ้มหวานมองกล้องสะบัดผม หรือว่าจะเป็นเดินทักทายแฟนๆนะคะ แบบว่าแดดก็ยังสาดส่องน้องลิซ่าอยู่โคตรสวยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคลิปจาก Vogue Italia สวยมากไม่มีที่ติเลยเลิศอีฉันชอบลุควันนี้นะคะ แล้วก็ได้เห็นรอยสักของเต้าลิสด้วยนะเนี่ยรอยสักที่ขานั่นเองนะ แล้วทีเนี้ยค่ะทุกคนรอยสักนี้เหมือนกับว่ามันเป็นรอยใหม่นะคะเนี่ยเพราะว่าขาของน้องลิซ่าก่อนหน้านี้ที่มีการเมาส์กันว่าน้องลิซ่าสักมันก็จะเป็นไม่ใช่ลายนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคือลายอะไรนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่เมาส์มอยกันละค่ะเกี่ยวกับลายสักใหม่ของเต้าลิสนะ คือช่วงนี้น้องลิซ่ามีงานใหญ่นี่แม่แฟนคลับก็บอกว่าโอ้ยเสี่ยวจังเลยกลัวว่าลูกสาวของเรานะจะมีการปล่อยเพลงหรือว่าอะไรสักอย่างตุ้มตามตุ้มตามนะ เพราะว่าก่อนงานนี้ก็เพิ่งประกาศเซ็นสัญญากับเอเจนซี่รายใหญ่มาละแม่ๆมันก็ไม่แน่นะคะน้องลิซ่าของเราเล่นเกมฉ่ำอยู่ละก็รอจับตามองค่ะทำปากจู่ก็โคตรน่ารัก ส่วนนี้คือรูปภาพจากแอลค่ะทุกคนโอ้โหสวย มาก เขาก็อธิบายนะว่าน้องลิซ่าของเรานะในระหว่างการชมแฟชั่นโชว์ฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนของ Louis Vuitton นะคะ ในโอกาสนี้ก็ได้สวมชุดถักจากคอลเลคชัน Cruise 2026 จากแบรนด์ Louis Vuitton ค่ะ แล้วก็ดูเด่นมากๆ ด้วยเสื้อคาร์ดิแกนหลากสีสันที่สวมทับบราเลตสีเหลืองจับคู่กับกางเกงขาสั้นสีแดง เขามองว่าสีแดงเนาะแอนมองว่าสีชมพู น่าจะแดงแหละค่ะ เพราะว่ามันมีแซมขาวนั่นเองนะเพื่อนๆก็เลยอาจจะทำให้เหมือนสีชมพู รองเท้าส้นสูงสีขาวเข็มขัดสีน้ำเงินเข้มเส้นใหญ่รัดขอบเอวสร้อยคอมุกและก็กระเป๋าสีฟ้าอ่อน ช่วยเติมเต็มลุคให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ทรงผมตุ๊กตาบาร์บี้ที่แอดส่วนตัวชอบมาก อย่างที่ทุกคนเห็นว่าน้องลิซ่าหน้าหวานอยู่ละหน้าแบบตุ๊กตาบาร์บี้ แล้วพอแต่งลุคนี้คือมันดีงามมากทุกคน จังหวะนี้นะคะน้องลิซ่าซายให้กับแฟนๆน่ารักมากมีแต่อัลบั้ม comic ของน้องทั้งนั้นนะคะ ตอนไปซายให้ฝั่งนู้นต่อน้องก็ถามฉันขอยืมปากกาได้ไหมคะบรรยากาศในๆผ่อนคลายผ่อนคลายค่ะ ลูกสาวอิ่มเอมใจค่ะสำหรับคนได้ดูได้ชมน้องลิซ่า
You look amazing, Lisa.
ซึ่งมาโพสต์นะคะก็โพสต์แบบปังๆไปเลยค่ะ อย่าไปยอม เอาละค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็เมาส์มอยฝอยไปแล้วนะจ๊ะแม่ๆอย่างไรก็ใครยังไม่นอนนะคะ ก็มาเทรนมาแท็กให้กับเต้าลิกันได้นะคะ ที่หน้า X หน้า Twitter เด้อซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นโมเมนต์เพิ่มเติมอีกแล้วค่ะ ในช่วงของงาน Paris Fashion Week นะคะ ต่อไปเราก็มารอติดตามน้องลิซ่าในช่วงของ After Party กันค่ะ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something Out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.